ปิ๊งเป็นโครงการที่สสส โดยแผนงานทุนอุปถัมภ์เชิงรุกเป็นผู้สนับสนุนการผลิตเท่านั้น หากมีข้อผิดพลาดจากการผลิต เผยแพร่ ทำซ้ำ ดัดแปลง หรือแจกจ่ายทั้งภาพ เสียง และข้อความของสื่อชิ้นนี้ นับเป็นความรับผิดชอบของผู้รับการสนับสนุนเพียงผู้เดียว
บุหรี่ดียังไง กลิ่นปากที่รุนแรง
เราชอบเธอนะ
หมดปัญหารักในวัยเรียน ไม่ต้องกลัวถูกปล้น
มีเท่าไร เอามาให้หมดนี่
เพราะเงินหมดไปกับบุหรี่ พ่อแม่และอาจารย์หนิดหนมกันเป็นอย่างดี ดูสิ คุยกันนานเชีย
และท้ายสุดไม่ต้องทนให้ใครมาเตือน นาน
คนรุ่นใหม่ไม่สูบบุหรี่